ต่อไปมาเป็นดูมามันมันเป็นข้อสอบช้อยละ พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่รากที่สามของหนึ่งส่วนสองมากกว่ารากที่สองของหนึ่งส่วนสาม ขอไข่สี่สิบสองหาร ก้อนนี้ลงตัว คอควาย เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งคูณเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะให้ก้อนนี้มากกว่าหรือเท่ากับสิบ ข้อใดถูก อันนี้ก็เป็นโจทย์แนว จำนวนเล่นกับจำนวน มาเริ่มทำกันเลยดีไหม <coughs> อ่ะ สิ่งที่เขาถามเราเขาเปรียบกอไก่มาดูที่กอไก่ก่อน เปรียบเทียบรากที่สามของ หนึ่งส่วนสอง กับรากที่สองของหนึ่งส่วนสาม สิ่งที่เราต้องทำ คืออะไร อันนี้สิ่งที่เราที่จะเลือกพิจารณา คือส่วนของ ส่วน เพราะอะไร เพราะเศษมันเท่ากัน เห็นไหมข้างบนมันเป็นหนึ่งเท่ากันเลยใช่ปะ แล้วเศษส่วนอะยิ่งส่วนมากค่าก็ยิ่งน้อยใช่ไหม ถูกต้องไหม ยิ่งมีส่วนมากค่าก็ยิ่งน้อยลง ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบสองตัวนี้ คือรากที่สามของสองกับ รากที่สองของสามทำยังไง เราก็แค่ ยกกำลังหกทั้งสองด้าน ยกกำลังหก อ่ะ ก็กลายเป็น สองยกกำลังหกหารสาม แล้วก็สามยกกำลังหกหารสอง น้องๆงงไหมว่าเลขยกกำลังทำไมมันเป็นแบบนี้มันคือเลขยกกำลังสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามถูกต้องปะคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอะ ดู ส่วน อันนี้พี่ลอกเครื่องหมายมาแต่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงสรุปแล้วว่า ไอ้ค่านี้อ่ะ มันคือยี่สิบเจ็ดใช่ปะ แล้วค่านี้คือสี่ แปลว่าอะไร ยิ่งส่วนมากค่ายิ่งน้อยแสดงว่า เจ้าเนี่ยมากกว่านี้เป็นข้อความที่เป็นจริงถูกต้องไหม เพราะว่ายิ่งส่วนมากค่าก็ยิ่งน้อย แล้วพอเราพิจารณานี้ เราเห็นได้เลยว่าค่าเนี้ยจะน้อยกว่าอันนี้ แสดงว่า ส่วนตัวนี้น้อยกว่าส่วนตัวนี้มันจึงได้อันนี้มีค่ามากกว่าอันนี้แค่นั้นแหละ ข้อกอไก่ก็ถูก อ่ะเขียนก่อนว่ากอไก่ถูก ต่อไปมาดูขอไข่ต่อ ขอโทษ ข้อขอไข่คือสิบสองหาในพวกนี้ลงตัว ก่อนที่เราจะมาหา ว่าสี่สิบสองหาลงตัวไหมเรามาดูไอ้ก้อนนี้ก่อน สังเกตดูว่าก้อนนี้มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ปะ อ่ะสิ่งที่เราต้องทำเวลาเจอหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองส่วนใหญ่เราทำอะไร เราก็จัดมันให้กลายเป็น หน้าบวกหลัง กับหน้าลบหลังคูณกันใช่ไหมแล้วสังเกตดูว่าพจน์ที่ติดกันทั้งหมดอ่ะมันจะแบบ น้องๆเห็นความสัมพันธ์ไหม ก็คือเมื่อมันลบกันมันจะกลายเป็นหนึ่งหมดเลยปะ สองบวกหนึ่งกับ มันก็จะได้กลายเป็น สามสิบเก้าบวกอะไรต่อ สามสิบห้า น้องๆเดาได้ไหมว่าต่อไปเป็นอะไร มันก็เหมือน สิบหกสิบห้า อืมน้องๆได้แบบนี้ไหม ต่อไปก็ต้องเป็นบวกสิบหกกำลังสองลบสิบห้ากำลังสองใช่ไหมแล้วสิบหกบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ก็เป็นสามสิบเอ็ด อ่ะพอได้แบบนี้ ดูสิ ผลบวกตั้งแต่ ไล่ลงมาตั้งแต่สามสิบเก้าบวกสามสิบห้าบวกสามสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ วิธีการหาผลบวกแบบนี้จำได้ไหม เราจะหายังไง อ่ะ ก่อนอื่นก็มาดูว่ามันมีทั้งหมดกี่พจน์ใช่ไหม อ่ะ น้องๆจะหายังไงว่ามีกี่พจน์ อ่ะ เราก็แค่เอาเป็น ถูกต้องไหม อ่ะ ข้อนี้ เอ เอ็น คืออะไร อ่ะ เป็นสาม เอ หนึ่ง คือสามสิบเก้า n มีกี่พจน์เราไม่รู้ d เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบสี่ ได้กลายเป็น สามสิบเก้าบวกสี่กลายเป็นสี่สิบสาม พอสี่สิบสามลบสามก็เหลือสี่สิบ เราหาได้แล้วว่ามีกี่พจน์ มีสิบพจน์ ผลบวกอนุกรมแบบอนุลำดับเลขคณิตหายังไงแล้วจำได้ไหม เอส เอ็น ลำดับเลข ลำดับเลขคณิต คือ n ส่วนสอง คูณ a หนึ่งบวก a n ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้กลายเป็น สิบหารสองคูณกับสามสิบเก้าบวกสาม ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ สามสิบเก้าบวกสามเป็นสี่สิบสอง หารสองก็เป็นยี่สิบเอ็ดคูณกับสิบก็กลายเป็นสองร้อยสิบ อ่ะ เราได้แล้วว่าก้อนใหญ่เนี่ยตอบสองร้อยสิบ สิ่งที่เขาต้องการคือสี่สิบสองหารใช่ไหม เราก็ต้องมาเช็คดูว่าสองร้อยสิบหารสี่สิบสองลงตัวไหม หารลงไหม หารลงใช่ไหมว่ามันเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูก ต่อไปมาดูอันสุดท้ายคอควาย ที่คอควายคือสังเกตดูว่ามันคือไอ้ก้อนนี้เบอเริ่มทั้งก้อน อ่ะ เราจะทำยังไง เรามากำหนดให้ x เท่ากับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่คือค่า x แล้วเราได้อะไรต่อไป สังเกตดู พวกเนี้ยมันเหมือนกันหมดใช่ไหมข้างหน้า มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันที่ตัวหลังใช่ปะอันนี้มันเกิดจากเอา ยี่สิบเอ็ด มาบวกสองใช่ไหม อันนี้คือการบวกสอง แล้วอันนี้ก็คือการลบสอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูป x เราจะได้กลายเป็นอะไร เราได้เป็น x คูณ x ลบกับ x บวกสอง คูณกับ x ลบสอง เนี่ยพอเราแทนมันเป็น x แล้วเราก็จะได้อยู่ในรูปนี้ใช่ปะได้ไหมแล้วเราก็มาดูว่า นี่คือประโยคที่เราได้ออกมา แล้วเราก็มาหา สิ่งที่เราต้องการคือค่าของอันนี้ โดยเราแทนให้ x เท่ากับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ประโยคที่เขาให้มาก็คือ อันนี้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คูณกันสองครั้ง แล้วก็ลบกับไอเนี่ย กับอันนี้ ก็ได้กลายเป็น เมื่อเราเขียนในรูป x ก็ได้กลายเป็น x คูณ x ลบกับ x บวกสอง คูณกับ x ลบสอง มันก็จะเท่ากับ x กำลังสองลบ สังเกตดูว่านี่มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ถูกต้องไหม เราก็ได้กลายเป็น เราหาค่าของก้อนนี้ทั้งก้อนออกมาได้แล้ว ก็คือ x จะตัดกันไปสุดท้ายเหลือแค่สี่ มันได้เท่ากับสี่ ซึ่งประโยคที่เขาบอกคือมากกว่าหรือเท่ากับสิบ แปลว่าอะไร แสดงว่ามันผิด เพราะมันได้แค่สี่ เพราะฉะนั้นคอควายผิด ข้อนี้เราตอบได้แล้วยัง ตอบได้แล้วว่ากอกับขอถูก อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่แนวเล่นกับจำนวนนะ มาฟังอีกที คือข้อกอไก่ เศษเหมือนกันต่างที่ส่วน เราก็มาพิจารณาส่วน แล้วเราก็ต้องรู้ว่ายิ่งส่วนมากค่าก็ยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ เราก็เช็คหาส่วน ต่อไปขอไข่ มันบอกว่าไอ้นั่นหาลงตัว เราก็พยายามจัดรูปให้มันดูง่ายๆ แล้วเราก็หาว่ามันหาลงตัวจริงไหม คอควายเราก็กำหนดให้เราต้องสังเกตดูว่าอะไรที่เหมือนกันและอะไรที่ต่างกัน เราก็กำหนดให้นี้คือ x แล้วเราสังเกตเห็นว่านี้คือ x บวกสองแล้วอันนี้ก็คือ x ลบสองเราก็หาค่ามันออกมาได้สุดท้ายก็หาคำตอบมาได้ว่ามันถูกหรือผิดยังไง อ่านี่ก็เป็นเช็คไปเรื่อยๆโจทย์แบบนี้เป็นโจทย์แนวเสียเวลาเนาะกสพทก็ออกแนวนี้เยอะที่ให้เราเช็คหลายๆข้อน้องๆก็ต้องเร่งมือเวลาทำนิดนึงเนาะอ่าข้อนี้ผ่านนะ